ครับมาแล้วมาแล้วครับ ช่วยกันพันครับ สวยงาม เนี่ยเราไม่ได้ขึ้นปืนด้วย
ตายห่าแล้ว
นะขนาดแล้ววะ โอ้ เขาไม่เขาไม่ต้อนรับน้องใหม่นี่ ดีกูรักเฮ้ยเฮ้ยย่าย่าย่า
ใสสวยใสสวย
อะไร
โดนห่างมันเนี่ยหรือคอ
ใช่ปาล์มเทในหัวเลยไม่รู้ ได้ อะไรนะอรุณอรุณพูดดิ
ฮะ โดนสองอันเลย
เฮ้ยไม่ใช่ที่บอกว่าอะไรนะ
ได้หางเหรอ
ผมก็
ไอ้หัวลุ้นว่าเอา
ไม่ใช่เลยหรอกแล้วก็ที่เองมากมันจะทรมาน
โอ้ยไก่แจ็คเนี่ย
เราก็รักเรา เรา คนเราเกิดมาก็รักตัวโบตายทุกคนนะไม่ได้ทำมันหรอกเอาพระองค์นั้นมาตัดไว้
ใครโดนก่อน เอาหนึ่งไปโดนนะ อ๋อเชื่อเขา อีใส่ไข่ ข้อ
ของใครเป็นรอยแล้วน่ะ ฮะ ทีวีอ่ะ เนี่ยเป็นรอยแล้วเกาะเกาะลงมาเลยเนี่ย เอาให้กล่องไม่โดนนี่หว่า เกาะกันเชือกเนี่ยเอ้า
ชงกันอยู่ดึงใครเห็น
กลัวเลือด
ฮะ
กลัวเลือด
กลัวเลือด
ปล่อยแม่งเฮ้ยเหี้ยปลามีเลือด
ขยงเลือดว่ะ
ไอ้ที่เปิด
อ้าวสรุปผมโดนคนเดียว
เอ
ก็โดนคนเดียว
อ
อะไรวะ
อ่ะยังอีกยังยังไอ้ที่ปลายเลือดนั่นแหละ
ยัง งง
เลอ
ดูแผลที่กูไหม่ล่ะ
มันมีอีกคนหนึ่งเกาะเกาะสายไป
อืมปลาอย่างเดียว
สวย สายสาม
ก็ช่วยกันล้างกันมาซะอย่างดีเลยนะ
อะไรวะสรุปเราล้างอยู่คนเดียว
ล้างเลยล้างเลยล้างเลยเออล้างเลย
ล้างเลย
ล้างเลย
ดีไม่ระเบิด